ที่คนพัทลุงให้ความสนใจเป็นอย่างมาก นะครับ สิ่งที่สำคัญในวันนี้ดิวิชั่น 2 นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าเห็นหน้าตานักกีฬาและแฟนของ พัทลุง FC ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะครับ
ในวันนี้ แล้วก็พาน้องๆที่มาสมาชิกเกษมศักดิ์เส้งสุน น้องไตร ศักดิ์รักใหม่ น้องภูพัฒน์เหมือนจันทร์ ก็นั่งคิดกันว่าจะทำยังไง เพราะค่าใช้จ่าย เป็นค่าใช้จ่ายที่
ครับ ครับครับครับ
เดี๋ยวผมพบลองคำพูดนิดนึงไปนะ เหตุการณ์รวม